ตอนนี้ไปดูกันต่อที่เรื่องราวความขัดแย้งทางศาสนาอีกเรื่องหนึ่งนะคะ มีชาวมุสลิมในบังคลาเทศราว 25,000 คนค่ะ ได้ไปจุดไฟเผาบ้านเรือนชาวพุทธนะคะ แล้วก็วัดพุทธด้วยนะคะ หลังจากที่เกิดความไม่พอใจค่ะ จากการที่มีชายหนุ่มชาวพุทธรายหนึ่งในพื้นที่ได้มีการโพสต์รูปภาพเผาคัมภีร์อัลกุรอานของศาสนาอิสลามผ่านทางเครือข่ายสังคมออนไลน์ชื่อดังอย่าง Facebook นะคะ โดยเหตุเผาวัดพุทธแล้วก็บ้านเรือนของประชาชนชาวพุทธครั้งนี้เกิดขึ้นในเมืองขนาดเล็กที่มีชื่อว่ารามูทางภาคตะวันออกของบังคลาเทศค่ะ ห่างจากกรุงธากาเมืองหลวงของประเทศราว 350 กิโลเมตรด้วยกัน โดยเหตุเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อช่วงคืนวันเสาร์นะคะ แล้วก็ต่อเนื่องเรื่อยมาจนถึงวันอาทิตย์ เจ้าหน้าที่เองก็พยายามที่จะเข้าระงับสถานการณ์นะคะ แต่ก็ลุกลามรวดเร็วจนไม่อาจควบคุมเอาไว้ได้ ทำให้มีวัดพุทธซึ่งบางแห่งเนี่ยมีอายุเก่าแก่หลายร้อยปีนะคะ รวมถึงบ้านเรือนของชาวพุทธถูกเผาได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมาก แต่ก็ยังไม่แน่ชัดนะคะว่ามีผู้เสียชีวิตจากเหตุรุนแรงครั้งนี้ด้วยหรือไม่ แล้วก็ยังไม่มีการเปิดเผยนะคะว่ามีการจับกุมผู้ก่อเหตุหรือไม่ ทางด้านของชายชาวพุทธที่ถูกกล่าวหานะคะว่าเป็นชนวนทำให้เกิดการจลาจลครั้งนี้ก็บอกกับสื่อมวลชนค่ะ ว่าตัวเขาเนี่ยไม่ได้เป็นผู้โพสต์รูปภาพนี้ แต่ว่ามีคนบางคนนะคะที่แท็กรูปภาพนี้ใน account ของ Facebook ของเขา ตอนนี้ค่ะชายผู้นี้ก็หลบหนีไปซ่อนตัวแล้ว แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็แจ้งนะคะว่าตำรวจก็ได้เข้าอารักขาคุ้มครองมารดา แล้วก็น้าของชายผู้นี้ด้วย ซึ่งชาวพุทธในบังคลาเทศเนี่ยก็มีอยู่ราวๆ 1% นะคะ จากประชากรทั้งหมดราวๆสัก 153 ล้านคนที่ 90% นั้นเป็นชาวมุสลิมนั่นเองค่ะ